เจ็ดแปดสี่ศูนย์คานหน้านิวเกียร์สิบสองคูณสิบสองนะครับ รถเดิมๆนะครับ ขายตามสภาพนะครับ เพิ่มเติมคือ เก็บสีนะครับ พ่วงกองเปียกใส่ใบมีดนะครับ เก็บรั่วซึมครับ เก็บนิดหน่อยก็สภาพก็สวยแล้วนะครับ clean clean ครับ clean clean นี่ยางเดิมๆนะครับ ยางเดิมๆโหยางเดิมสวยมาก ยางคุ้มนะครับ นี่ครับ ยางเดิมครับ ขาหน้านิวครับ ขาหน้านิวนะครับ เกียร์สิบสองคูณสิบสองนะครับ สเปคยอดนิยมนะครับ สวยลงตัวนะครับ สวยแบบ clean clean นะครับ ภายในเดิมนะครับ clean clean นะครับ ติดแอร์ใหม่นะครับ กลางครับ ชอบแบบนี้ถามได้นะครับที่ฟูจิแทรกเตอร์นะครับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์คานนิวเกียร์สิบสองนะครับ ตอนนี้ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ มีประมาณ ยี่สิบ กว่าคันแล้วนะครับ เพียบครับ เห็นว่านิยมมาเลยนำเข้ามาเยอะเลยครับ เพียบเลยครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ หกสูบนะครับ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้านะครับ ใช้ดีใช้ทนนะครับ รุ่นนิยมนะครับ สุดยอดความแรงนะครับต้องเจ็ดแปดสี่ศูนย์นะครับ